กลับไปก็ไปฝันฝันว่ามีคนมาบอกมีโชคมีลาภก็ได้มาแสนกว่าบาท
มาวันอาทิตย์ที่แล้วก็วันจันทร์ก็ขายของดีเลยค่ะ ก็จากขายได้ประมาณ สามพัน ก็กลายเป็น ห้าพัน หกพัน เลยตั้งแต่วันแรกเห็นทันตาวันเดียวเลย
พอมาเจิมแล้วกลับไปถูกรางวัลที่ห้าครับไม่เคยถูกลอตเตอรี่มาประมาณ สองสาม ปีแล้วครับ
เรื่องเด็ดสายมูนี่ครับมายืนอยู่ที่นี่อีกแล้วครับวัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยเป็นไงฮะด้านหลังโอ้โหวิวสวยงามจริงๆนะครับน่าจะเป็นแลนด์มาร์คทางความเชื่อนี่ต่อแถวรอขึ้นไปเอากระเป๋าไปวนกระบอกเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นเคล็ดบูชาก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลเรียกทรัพย์รับโชค
อยากจะมาให้ท่านช่วยเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ
ต้องทำงานด้วยครับไม่โอก็ทำโอเสี่ยงดวงก็แล้วแต่บุญเพิ่มขึ้นสร้างบุญกุศลไปด้วยครับ
มากันเยอะเขาสำเร็จผลก็เลยอยากมาบ้างเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วย
ก็อยากจะให้หายเจ็บหายป่วยแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนี่นะครับ
และแน่นอนนะครับหมุดหมายทางความเชื่อเรื่องของการเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีโดยพระครูบาวชิรินทร์ตำรับวัดเดิมบางทุกคนคุ้นเคยกับศาลาเรือนไทยหลังนี้แล้วนะครับนี่คือแถวที่รอคอยเข้าไปเจิมนะฮะดูนะต่อกันไปอย่างนี้ยาวๆเลยนะฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อบัวค่ะ
จากไหนก่อน
จากกรุงเทพค่ะ
มากี่ครั้งแล้ว
มาสองครั้งนี้ค่ะกลับไปก็ไปฝันฝันว่ามีคนมาบอกก็เลยบอกว่าถ้าถูกถ้าปังเนี่ยก็จะไปช่วยพระอาจารย์มีโชคมีลาภก็ได้มาแสนกว่าบาทถวายอาจารย์หมื่นถวาย
ร่วมสร้าง
ใช่ศาลาถวายข้าวด้วยค่ะคนเรามาขอแล้วถ้านอนกินนั่งกินก็ไม่ได้เนาะทำมาหากินมันถึงจะประสบความสำเร็จ
เน้นย้ำนะว่าสายมูเขาก็ทำงานนะจ๊ะ
ใช่ก็ให้ช่วยกันมาอย่างมงายกันแล้วกันนะคะขอไปแล้วก็ทำมาหากินนั่งกินนอนกินมันก็ไม่รวยหรอกต้องทำงานถึงจะรวยเดี๋ยวมันก็มาเองแล้วเรามีโชคมีลาภนะคะ
ดวงเฮงรับต้นเดือนเลยนะครับ
ชื่อพวงเพชรพวงมณีนาฏค่ะมาจากนครปฐมครั้งนี้ครั้งที่สองมาวันอาทิตย์ที่แล้วก็วันจันทร์ก็ขายของดีเลยค่ะก็จากวันหนึ่งขายได้ประมาณ สามพัน ก็กลายเป็น ห้าพัน หกพัน เลยตั้งแต่วันแรกศรัทธาก็เลยมาเรามาสายนี้อยู่แล้วที่ไหนมีหนูก็ไปทั่วแต่ที่นี่ปังที่สุดเลยปังมากได้ทันตาเลยแบบมาวันอาทิตย์วันจันทร์ปังเลยแบบเราศรัทธานะเราก็จะได้ผลแต่ถ้าคนอื่นไม่เชื่อเขาก็ยิ้มหัวเราะเฉยๆก็แล้วแต่เขาแต่เราศรัทธาไม่ใช่เจิมไปแล้วไปนอนเฉยๆจะได้ไหมคะเราก็ต้องทำทำแล้วเราก็ได้เงินทุกวันอยู่แล้วถ้าเรารอโชคลาภก็สิบห้าวันทีนึงก็เป็นส่วนประกอบถ้าได้เราก็ดีถ้าค้าขายนี่เราได้เงินทุกวันเชิญชวนขอให้พี่น้องมานะคะดีมากๆปังมากเลยค่ะ
มาจากไหนเอ่ย
มาจากกรุงเทพค่ะมาครั้งที่สองเติมแล้วไม่ได้อะไรก็ไม่เสียใจเลยถ้าเราศรัทธาสิ่งใดสิ่งนั้นเกิดแน่นอนจริงๆนะคะเชื่อมั่นมาก
ถามว่าเกินความเป็นจริงมา มันเริ่มจากศรัทธา ยิ่งพอเราทั้งศรัทธาและเชื่อแล้วก็เกิดความสำเร็จ ทุกอย่างมันก็ปังทุกอย่าง
พงธิพัฒน์วิชาครับมาจากอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ครั้งที่สองครับครั้งแรกที่เรามาก็แฟนพามาพอมาเจิมแล้วกลับไปถูกรางวัลที่ห้าครับไม่เคยถูกลอตเตอรี่มาประมาณ สองสาม ปีแล้วครับแต่ว่าพอหลังจากที่มาเจิมก็ก็ถูกรางวัลที่ห้าเลยผมมองดูว่าอาจจะถูกโฉลกกับบางคนแต่ทีนี้เหมือนว่าเราอาจจะมีบุญที่ว่าสื่อกัน
เมื่อเช้าหนูมาเลี้ยงทาน
เลี้ยงโรงทานเมื่อเช้า
แต่หนูมาสี่ครั้งนี้ขอให้ปังๆทุกงวดไป
จะได้เข้ามาร่วมทำบุญสร้างช่วยช่วยทางวัดสร้างคือของที่เราไม่เห็นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีส่วนตัวแล้วผมมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งลี้ลับเนี่ยมีจริงผมก็เลยเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยถ้าเราศรัทธาเราเราก็จะได้สิ่งนั้น
ตอนนี้เห็นว่าบัตรคิวชุดแรกนี้จำนวนพันลำดับเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วจ้าบัตรคิวตอนนี้จ่ายไปแล้ว หนึ่งพัน ใบนะตอนนี้จ่ายบัตรคิวชุดที่สองสีชมพูแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะใครที่รับบัตรคิวไปแล้วพระครูบาจะเจิมมือให้จนบัตรคิวไปสุดท้าย
หมด
ไม่เกินหนึ่งทุ่มฝากเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่ดูข่าวตอนนี้อยู่การเจิมฝ่ามือไม่มีค่าครูแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะทำบุญเรียนเชิญเลยที่วัดเดิมบางของเรา
ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับใครอยากจะมาวันธรรมดาก็เบาบางลงไปหน่อยแต่ถ้าใครมาวันเสาร์อาทิตย์เผื่อเวลามานะครับแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยในการรอที่จะเจิมนะครับที่วัดเดิมบางเลือกเวลามาก็แล้วกันตามแล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับ